AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอัดคลิปประมาณตอนเย็นๆนะครับ สี่โมงกว่ากับห้าโมงเย็น เมื่อกี้หลังจากร้อนมาน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับที่ร้อนอบอ้าว สุดท้ายเมื่อกี้ก็มีลมฟ้าลมฝนมาแล้วก็ลมพัดแรงมากๆนะครับ ผมก็มาเช็คสภาพความเสียหาย ปรากฏว่าผักสลัดของผม ที่อยู่ตามแปลงต่างๆยังปกติดีหมดแม้ลมจะแรงมากลมแรงมากจริงๆครับเมื่อกี้ อารมณ์เหมือนหลังคาพร้อมปลิวตลอดเวลาครับ แต่สุดท้ายมันก็ โอเคอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร ผักสลัดของผมก็รับน้ำไปเต็มๆ ป้าย ก็ล้มระเนระนาด โอเค ลมพัดจนยกหินตรงนี้ลอยมาได้เลยนะครับเนี่ย สภาพน้ำหน้าบ้านผมก็น้ำขังครับ เพราะว่า ตรงนี้น่าจะตัน น้ำก็เต็มถังเลยนะครับ แต่อีกถังนี้ยังไม่ได้เติม สภาพอากาศตอนนี้ มันเย็นขึ้นนะครับผมจากที่มันร้อนอบอ้าวมาหลายวันตอนนี้ก็คือสภาพอากาศโดยรวมทั่วๆไปคือ ค่อนข้างจะเย็นขึ้นละ แต่ลมเมื่อกี้มาแรงมากๆหวั่นใจว่าจะมีสังกะสีปลิวหรืออะไรปลิวบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็ ก็ปกติดี ผมกลัวแปลงผักของผมครับที่ดีไซน์ไว้มันอาจจะ ไม่รอด แต่สุดท้าย มันก็ยังโอเคนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร รับแรงลมได้ทั้งที่ลมก็แรงมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยโอเค น่าสนใจครับนั่นก็หมายความว่า ดีไซน์แปลงผักสลัดของผมเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดี แต่ต่อไปถ้ามันมีหลังคาโอกาสที่มันจะพัดจะปลิวจะมีสูงมากกว่านี้อีกครับ ผมก็หวั่นหวั่นใจอยู่ แต่โดยรวมก็โอเคครับไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวน้ำตรงนี้เดี๋ยวผมก็ต้องเคลียร์มาดูว่าท่อ รางตรงนี้มันตันหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องค่อยมาแก้ปัญหาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อให้น้ำมันไหลได้เร็วขึ้น ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผักสลัดของผมก็ยัง รอดปลอดภัยได้อยู่ ก็ยังโอเคพอไหว ไม่ถึงกับ นั่นมากมาย โอเควันนี้ก็มา อัปเดตให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเรื่องมรสุม พายุเข้า หลังจากที่ร้อนมานานมากนะครับมันก็มีมรสุมเข้ามาแล้วก็ ไม่ใช่แค่ฝนอย่างเดียวมันตามมาด้วยลมด้วย ทำให้อะไรหลายๆอย่าง ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรเลยนะครับแต่ทุกอย่างมันก็ โอเคไปได้ต่อ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างของช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ